สวัสดีครับ วันนี้เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ วันนี้ที่นะครับผมพามาดูที่ดินที่เป็นสวนนะครับผม แปลงนี้นะครับจะมองเห็นวิวเขาคิชฌกูฏนะครับ หรือว่าเขาพระบาทพวงนะครับผม เป็นสวนผลไม้นะครับ ซึ่ง ด้านหลังเนี่ยจะติดแม่น้ำจันทร์นะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับที่สวยมากนะครับ น้ำดีมากแล้วก็ไฟฟ้านะครับ ผ่านหน้าที่นะครับ ที่ดินจะติดถนนลาดยางนะครับผม จะห่างจากเส้นถนนสี่เลนนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลฝ่าๆนะครับ ใกล้กับปออตอท.คิชฌกูฏนะครับ แปลงนี้อยู่บ้านทุ่งสะพาน คิชฌกูฏจันทบุรีนะครับผม ตำบลชากไทยนะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นเนื้อที่ทั้งหมด แปด ไร่ หนึ่ง งาน สิบสอง ตารางวา เอกสารโฉนดนะครับผม ขายอยู่ที่ สิบสอง ล้านนะครับ ติดถนนลาดยาง ไฟฟ้าเข้าถึงด้านหลังติดแม่น้ำจันทร์ หากใครมองหาที่ทำการเกษตรหรือที่อยู่อาศัยในการพักผ่อนนะครับ ผมว่าแปลงนี้แนะนำนะครับผม อากาศดีชุ่มชื้นนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรี ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า ย้ำนะครับผม แปลงนี้ได้ทั้งวิวเขาได้ทั้งแม่น้ำจันทร์นะครับ ถนนหนทางสะดวกใกล้สี่เลนประมาณ หนึ่ง กิโล ขอบคุณครับ